กับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้พวกเราพบกับเกม
ฟรีไฟ
ไม่ใช่
ป้า
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
ป้าคอนท้าบีบีปอยแบงค์เลสตี้กันด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปแค่นี้แหละ
กด dislike กด report ให้ด้วยนะ report นะ report ปุ่มสำคัญเลย
เฮ้ย เราต้องที่หนึ่งโชว์ ทุกคนแล้ว
โนหนึ่งตายตายคนแรกเลยใช่ไหมโนหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง นับ นับจากท้ายนับจากท้ายมานะ
เออกดออกแล้วกดใหม่ดิ
เฮ้ยหาห้องช้า ออกเกมอ่ะปิดคอมอ่ะ
ยู ปิดปุ๊บแล้วก็กดใหม่ เผื่อมันเร็วกว่า
เอาดีหนึ่ง F4 อ่ะ
โอเค
เรียบร้อยหลุด
เอากดผิด
บอกเอ้า
เอาออฟไลน์เอาจริงเลยอ่ะเอา
เรียบร้อย
รู้ว่ากูพูดอะไรทำหมด
เลย เฮ้ยเอา
คุณอะไรทำหมดอะไปหยิบค้อนที่หน้าบ้านแล้วก็มาทุบคอม
เข้ามาดิเฮ้ย
โอเค เอาเกมก่อน เอาละ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
มันไปนอน
เอาจริงอะ
ใช่เดี๋ยวผมเล่นกับพี่ตาหนึ่งเอ้ยมายังไปมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้ไปชุบแล้วซื้อของใหม่มาแล้ว
ไว้จัด
โอ้โห
มีสองเครื่องไหม
รวยด้วย
สอง
เลยรีบเข้ามาดิ
เออสุดท้ายปะ ไอ้กล้ามโตไอ้กล้ามโตแม่งยืน
เดี๋ยวต้องไปรีบไปนอน
หมดแล้ว
ไอ้กล้ามโตมันยืนมึนนะครับ
เรดี้ดิ
เอาเลย
จบตอนนี้เดี๋ยวต้องโดนเรียกไปนอนแหละ
อืม
ไม่ได้นอนเลย
เออค่อยอาบสกมกอะเราอะ
พูดเองเออเองเว้ย
เอาโคตรนานเร็วโห
เออเมื่อกี้แม่งบู๊กันอย่างมัน
ต้องกดไปสามคนยัง
กดยัง
ยังเลย ไปเลยโอเคกดละ
อ้าวเริ่มแล้วอ้าว
เอ้าเลย
เอา เอา
มันเริ่มแล้วมันก็ซ้อนกันเอา
เอาค้างตรงไอ้แป๊บ
เอามาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
อะไรวะ เอาเอาเอา
เรียบร้อยมาแล้ว สามคนแล้ว
โอเคมาแล้ว
มาแล้วโอ้โหเราเกิด
เฮ้ยเชี่ยเรา
เอ้า
อยู่ในค่ายทหารแล้วรีบหาปืน
คนละที่เลยนี่ว่า
โหเอาแบกอันนี้ไปยิงได้ไหมเนี่ย แบกปืนใหญ่ไปยิงได้ไหม
เอาไปฟาดมันได้ไหม
ให้ตั้งเบลเลอร์ไม่มีของเลย
โอ้ย ได้ระเบิดมาแล้วดีใจจังเลยเย่เย่เย่ เฮ้ยได้พลาสติกเกาะขาวแล้วเฮ้ยได้พลาสติกมาแล้วไม่ต้องห่วง
มาติดกันกระสุน
เออ
<laughs>
อันนี้ค่ายทหารจริงไหมค่ายทหาร
ปืนพก อ๋อไม่ใช่ปืนพกปืนอะไรวะเนี่ย
อันนี้ค่ายทหารจริงใช่ไหม
อืม
เออจริงแหละเจอแต่ระเบิดอะค่ายทหารจริงๆแหละ มาเจอปืนพกแล้วมาดิ
มาดิมีสไนแล้วมาดิ
มาดิมีแค่ปืนพกก็มาดิ
มาดิมาดิ
ก็มาดิก็มาดิ
มาดิ
เฮ้ยก็มาดิเฮ้ยเดี๋ยว
มา อยู่ตรงหน้ามึงแล้วมา
เฮ้ยมีถังออกซิเจนด้วยเฮ้ย
กระทะกันไหลกันไหลแตก
มีถังออกซิเจนด้วยว่ะ
เอาไอโมซีน่าเปล่าเอาเปล่าทำไมอ่ะ
อ๋อ
อยู่นี่ข้างนอกออกมา
หากันได้วะเนี่ย เฮ้ยได้ถังออกซิเจนมาด้วยโคตรเท่เลยว่ะ เอาไว้ดำน้ำออกซิเจน
อันดับเพลิง ดับเพลิง
มีแต่ปืนพกว่ะ
มึงออกได้หรอ
เอาเฮ้ยมันไกล
ทางเนี้ยทางออกเนี้ย
นี่รับ
ไปไหนกูอยู่นี่ข้างหลังมึงเนี่ย
แป๊บนึง ของอยู่นี่ได้ปืนแล้วมามึงดูของดิเต็มตัวกูเลยเนี่ย พี่อันตอนนี้ผม
โมซิน่าเอาไป
เป็นคนขนเสบียงแล้ว
โมซิน่า
รีบๆทิ้งสิวะลูกกระสุนเฮ้ย
หาอะไร เฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะ
ลูกกระสุนเร็วๆลูกกระสุน
อันนี้ปืนลูกซองหรือว่าอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกกระสุนเฮ้ยลูกกระสุน
ปืนสไนด์มา
ลูกกระสุนมาดิ
ไม่รู้ไม่มี
เอาเฮ้ยเอาเราให้เพื่อ
ไม่มีจะไม่ให้
เอาเพื่อเฮ้ยเอ๊ะปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
เอาเลย หาตัวปืนแม่งเลย
แล้วอะไรเนี่ย ของเต็มตัวเลยเนี่ยแล้วคืออะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยฮะเฮ้ยมีปืนป้อมปืนด้วย
ไม่รู้ว่า
โอ้ใช้ไม่ได้โอ้ปืนไม่แป๊ก
แบกไปได้ไหม <laughs>
เฮ้ยใช้ได้ หรือเปล่าวะ
ได้ก็
เฮ้ยขาก็แป้น
ไม่มีปืนเลยเนี่ย
ไม่มีแล้วถืออะไรไว้วะ
ผมมีแล้วเนี่ย
เออ
ล็อกแบ็คของ
เออ
ออกซิเจน
อะไร
กระทะโอเค
คนคน เออ
ไม่มีอะไรเลย
ได้หมวกเลย
โอ้โห
พี่ดูของผมดิพี่อัน
มีเกาะอะไรเลยอะ
ลุงลังเลยดูดิ
เย็ดเค เกราะป้องกันเต็มเลย
<laughs> ออกซิเจนก็มีมาดิ
แบ่งมาสักชิ้นดิเฮ้ย
แสดงว่า แสดงว่าเกมนี้งบน้อยนะเอากระทะเอาอะไรมาป้องกัน ไม่มีชุดเกราะดีๆเลย
เอา
ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย
คนเหรอ
เรียกตีน
เอาไปจับไปเลย
เฮ้ยมีใครเรียก
มีเกาะเลยอ่ะ
เนี่ยมีกระเป๋ากลางเนี่ยมีกระเป๋ากลาง
เฮ้ยขอ
ขึ้นมาดิ มันอยู่ตรงกำแพงกำแพงกำแพง
ทางไหนวะ
เก็บลูกกระสุนมามั่วซั่วตัวเหล็กหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงแบกแพ็ค
แบ็คแพค
เรียกพร้อมกัน
เอ้ยนี่
แม่
เนี่ยไอ้พลาสติกอะ
นะ
ก็เมื่อกี้เก็บไปแล้วนี่
แต่ว่าพลาสติก
เฮ้ย เรียกแกเขา อันนี้เนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ตก
ปืนอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
อ๋อมันมีแล้ว
อ๋อปืนล้วงเอามาดิเอาลูกกระสุนมาเอาลูกกระสุนมา
คืออะไร
ไอ้ลูกสุนกูใครเก็บได้
เอาเฮ้ย โอ้โห
มันทิ้งแค่ไม่กี่อันยังไงวะ
เออยังไงอ่ะที่ขวาปะ
ไม่เป็นหรอ อันนี้ไง
ไม่รู้เอามาหมดละ
ทิ้งไปแล้วอ่ะ
เอาเก็บแล้ว
เฮ้ย ปืนลูกซองอยู่ที่พี่อ่ะมาดิ
เฮ้ย
เจอลูกซองอ่ะโคตรแรงเลย ชู
อยากเจอคนนะตอนเนี้ยแล้วก็หัวแตกรอบอ่ะ
ไม่เก็บไม่ได้วะ
ปืนเต็มมาก
เออ
ไปที่ประคาร
เอ้าลูกซองมันมาแทนปืนนี้นี่หว่า
ก็เลิกคุยกันดิ
เปลี่ยนไง
เอาไม่เอาดีกว่า
เนี่ยเจอคนนะเจอคนนะเจอคน
พร้อมฟาด
อยาก อยากโดนยิงอ่ะอยากแบบเลือดลดอ่ะ
คือแบบอยากโดนยิงกลางหัวครับ
ก็คือดูของ
โดนปืนจ่ออ่ะ
ป้องกันผมด้วย
เอาแบบกลางกระบาลเลยอะครับ
ก็คือดูของป้องกันด้วยก็คือมีหมวกมีออกซิเจนมีสนับขาก็ดูด้วย
ออกซิเจน
พี่ดูดิของผมเต็มตัวเนี่ยอะไรนักหนาไม่รู้เนี่ย
คนยังเยอะ จะย้ายบ้านหรือไงเขาให้มาลบนี่จะย้ายบ้านอะ
ก็จริงของโคตรเยอะเลย
เฮ้ย scope สามมาดิ
เออ
ไปทำครัว
scope สามตรงพี่
กระทะเต็ม
ตรงนู้นข้างหลังนู้น
อ่าเรียบร้อยไม่ทันได้ไม่ทันเก็บแล้วเก็บแล้วทำไมเก็บแล้วมีอะไรเปล่า
นี่ เอา
แต่วะ
<laughs> ไปเราต้องออกจากนี่แล้วแหละถึงจะได้ยิงอะ
เออ
อ่ะไปทำอาหารกัน
<laughs> ทำไม
อุ้ย
อุ้ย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 
เบื่อแล้วน่ะแค่น้ำปลา
อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง
ก็ผิดก็ผิด
โดนยิงโดนยิง
เออผมยิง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 
โดนยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่แล้วเปลี่ยนนี้ไงวะเปลี่ยนเป็น scope สามไงมันเป็นไอ้นี่อยู่อะเป็น red dot อะ
ก็ดึง อ้าวมันเป็น red dot ว่ะไม่ใช่ scope สาม
ใช่
<laughs>
เฮ้ยมันเป็น scope สามแต่มันมี red dot อยู่ข้างบนอะ
อ้าวเหรอ ไม่รู้อะ กดไง
โอ้โห
เฮ้ยกอง
ลองช้าด้วย
ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็น
เย็นวัตถุดิบแล้วมีไก่สดวะ
พี่เอา
มีใบโหระพาวะ
มีอาหารมีกระเป๋าด้วยนะเฮ้ยเนี่ยคอสโคปะ
ตู้เย็นมีกระเป๋า แช่
เก็บได้ไหมลากใส่ปืนอะ
เนี่ย ผมมีแล้วเนี่ย
อ่า ลากใส่ปืนได้
สไนป์โคหก โอ้
เออ ยังไงวะ
เฮ้ยวง
เราอยู่ในวง
โอเค
ไม่เจอคนเลย
มันไม่เงียบอย่างวะพี่
เออ
22คน
เฮ้ยที่ไหนวะ เฮ้ยเสียงรถเฮ้ยเสียงรถ
อย่าง
เสียงรถตรงผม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 
ไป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 
ไอเกิร์
ชิบหายละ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 
ไหน
ดันลันลัน
ไหน วิ่งมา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 
เสียงรถอะ ข้างหน้าเนี้ย
แล้วเหลือตั้ง21คนนะเว้ย คนก็เยอะ
มา เหนื่อยก็ตายมาละ
ก็ตาย ไปเลยไปตายเลย
นี่ไงนี่รถมาในบ้านนี้พี่บ้านนี้บ้านนี้เลยบ้านนี้เลยบ้านนี้เลย
กูละกูยิงละ โอ้โห
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอเพื่อนกัน
ได้แล้วต้องใช้
อย่าเพิ่งชาร์จโหมันซัดกันมันเลย
อ๋อเสียงยิงเสียงยิง
บนบ้านนี้พี่บนบ้านนี้บนบ้านนี้ไม่บนบ้านนี้มีเสียงเท้าเสียงเท้า
บ้านนะ โอเคโอเค
เสียงทีนะเสียงทีน
เตรียมปืนกลไว้
อุ้ยเสียงอะไรวะ
มันบัฟ
ฟาสลัน
บัฟรันไงเออ
โอ้โหโคตรเร็ว มันจะไปยิงโดนไหมเนี่ย
ดูอยู่ดูหน้าประตูว่าอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน ใช่มันทุบข้างล่างอยู่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ดูอยู่ดูอยู่
ตอนนี้ตอนนี้อยู่หน้าประตูตอนนี้อยู่หน้าประตู พี่เปิดประตูอีกข้างไว้ไหม
ฮะ
มองไม่เห็นอะไรเลยวะ เห็นแค่เห็นได้แต่แค่ตรงหน้าต่างอ่ะ
พี่โยนระเบิดไปละ
น่ะมันอยู่ข้างบนแล้ว
ไหน
มีหน้าต่างอยู่อะ
โยนระเบิดไปแล้ว
ไม่เห็นนะ
วีมาหลอกเราเหรอ
ไม่หรอก
เฮ้ยข้างบนข้างบนบนเขา S S W S W บนเขาเต็มเลยถอยมาถอยมา
เขาไหนวะ
เขาข้างบนหัวเราอะ
อ๋อเจอแล้ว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 
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วแล้ว
ยิงมันยิงมัน
บนหัวมันท้องฟ้าไม่เหรอพี่ ไหนวะ
ฮะ
เห็นแต่ต้นไม้เนี่ยไอเวน
อะไรนะ
อ๋อเจอแล้ว
ยังก็เดินอยู่เลย
อุ๊ยโดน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 
โดนสุดยอด
เจ็บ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  มันเลยดีโหลดอย่างนาน
ตาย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 
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงยังไหนโดนยิงไหนโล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 ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โดนยิงไหนไม่รู้
ระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
ไหนวะมันยังไงหลังเขา
พี่ผมขานอยู่ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
อุ้ยโดนโดนโดนพี่โดนสองนัดแล้ว
สุดยอดสุดยอด ล้มไหมล้มไหม
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ไปช่วยวีก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าบ้าน
คนดาวจุกคนดาวเนี่ย
พี่หลังพี่หลังพี่อาร์ตหลัง
อุ้ยข้างบนข้างบนข้างบนมีข้างบนมี
เราโดนข้างหลัง
ใช่
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาซ้ำไม่มีแล้วอ้าว
ตายหมดแล้วโดนข้างหลัง
เอากูสาบอก
เราอยู่ที่ 7 โอ้โหเกือบชนะแล้ว
มาตายกันหมดแล้ว
ไป
ไปแล้วผมไปแล้ว
เออพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายทุกคน
โอเคโอเค